ได้ เอ็ม ซี ชายกูโครงการคนดังเอากระสมเด็จหุ่นเส้นไปดูสาวๆมาทองมาได้มาทันหุ่นเซฟหุ่นมาเด็ดกับภูมิธรรมอุงอิงที่ว่าเขาฆ่าตายไปนับไปล้านและไปดูรอยศพบนภูมาเขือไก่เหี้ยโคกมาดูมาเสือที่มึงอวดเก่งกับกูมาตลอดและมึงไม่เก่งกับกองทัพไทยส่งคำกัมพูชากูมาเด็ดและพวกมึงกระจอกกูมาเด็ดพวกมึงโดนกูเด็ดหัวทั่วเทงปุ่มเทงซีแต่ยังไม่เจ๋งดาราทิเบตไม่เจ๋งใครจะบอกกูไม่เจ๋งกูที่สองกูโลกไทยและกูอาจเต็มที่และพวกมึงกระจอกดาบที่สามกระจอกทะยานไม่เด็ดกระจอกพวกมึงมันกระจอกมาทอมาได้มาวิทยากูเด็ดและกองทัพกัมพูชาไม่เด็ดกับกองทัพไทยตัวเด็ดสหรัฐทำมาเจรจาเสร็จ